อีกคดีหนึ่งคดีของกปปสนะครับ วันนี้ที่ศาลอาญารัชดานะครับศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีกบฏกปปส ชุดใหญ่นะครับซึ่งก็นำโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการกปปสนะครับกับพวกแกนนำแล้วก็แนวร่วม รวมแล้วสามสิบเก้าคนเป็นจำเลย ในความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏก่อการร้ายยุยงให้หยุดงานหลายข้อหานะครับนี่นะฮะสืบเนื่องจากการชุมนุมเมื่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนปี ห้าหก ถึง หนึ่ง พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด ต่อเนื่องกัน เนี่ยนะฮะคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็เป็น จำเลยที่หนึ่งนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้คุณสุเทพแล้วก็พวกนะครับให้การปฏิเสธและก็ได้รับการประกันตัวไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกแกนนำ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด คน อย่างเช่นคุณสุเทพก็โดนจำคุก ห้า ปี คุณจุมพลจุลไสย เก้า ปี ยี่สิบสี่ เดือน คุณพุทธิพงษ์ปุณกันจำคุก เจ็ด ปี ส่วนจำเลยคนอื่นๆก็ได้รับโทษลดหลั่นกันไป บางส่วนศาลก็พิพากษายกฟ้องอีก สิบสอง คน รวมแล้ว สามสิบเก้า คน แต่ว่าใน สามสิบเก้า คนนี้จำเลยมีเสียชีวิตแล้ว สอง คนนะฮะ แล้วก็ตอนหลังจากนั้นเราก็อุทธรณ์นะก็มีการอุทธรณ์ ที่สุดแล้ววันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษา ซึ่งก็มีรายละเอียดค่อนข้างมากนะฮะ แต่ก็คือศาลอุทธรณ์ ยกฟ้องในข้อหากบฏและก่อการร้าย พิพากษาลดโทษจำคุกคุณสุเทพกับพวก ที่เดิมโดนตั้งแต่ สี่ ปีถึง เก้า ปีกว่าๆก็ลดกันมาเหลือคนละ หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีเศษๆนี่นะฮะ อย่างเช่นท่านผู้ชมครับ คำพิพากษาวันนี้อย่างเช่นคุณสุเทพเทือกสุบรรณจากเดิมเนี่ยห้าปีก็เหลือโทษจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญา คุณชุมพลจุลไสย จากเดิมเก้าปียี่สิบสี่เดือนก็เหลือโทษจำคุกหนึ่งปีแปดเดือนไม่รอลงอาญา นี่นะฮะ คุณพุทธิพงษ์ปุณกันจากเดิมเจ็ดปี ก็เหลือโทษจำคุกหนึ่งปี คุณสมคุณอิสระสมชัย จากเดิมเจ็ดปีสิบหกเดือนก็เหลือโทษจำคุกหนึ่งปีแปดเดือน คุณถาวรเสนเนียมจากเดิม ห้าปีก็เหลือโทษจำคุก หนึ่งปี นี่นะฮะ คุณสมศักดิ์โกไสยสุขโทษจำคุกหนึ่งปีนะฮะ คุณสุวิทย์ทองประเสริฐนะฮะ จำเลยที่สิบหกโทษจำคุกก็เป็นเวลาหนึ่งปีแปดเดือนนี่นะฮะท่านพุทธอิสระนะครับ เรือ เรือตรีแซมดินเลิศบุตรจำคุก หนึ่งปีแปดเดือนนี่นะฮะคือโทษก็จะ ลดน้อยลงลดหลั่นกันออกไปนะครับ เหตุผลที่ศาลอุทธรณ์ลดโทษเนื่องจากมองว่าเป็นการกระทำกรรมเดียวเหตุต่อเนื่องกัน ต่างจากศาลชั้นต้น ที่มองว่าเป็นการกระทำหลายกรรมโทษก็เลยสูงนะครับ นี่นะฮะ โดยที่พิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญาทั้งหมด สิบสี่ คน ส่วนรายอื่นก็มีพิพากษาแก้ยกฟ้องแล้วก็มีเพิ่มโทษก็มีจำเลยที่ไม่รอลงอาญาก็ได้ยื่นประกันในชั้นฎีกานะครับ นี่นะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมฮะก็ สรุปแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากศาล
ใช่ครับ
ขั้นอุทธรณ์ นะ
อ่า
ที่ให้พิจารณาเป็นกรรมเดียวต่อเนื่อง
เป็นกรรมเดียวต่อเนื่อง
ไม่ใช่หลายกรรมเพราะหลายกรรมมันก็หลายกระทง
ใช่
นะฮะแล้วก็ยกฟ้อง คดีกบฏและก็ก่อการร้าย
อ่า
นะยกฟ้องยกฟ้องสองคดีสำคัญฉะนั้นก็เลยทำให้นะครับ จำเลยส่วนใหญ่ ก็เหลือโทษจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับไม่มีใครเกินกว่านี้เกินก็เป็นหลักเดือน
อืม
อย่างเช่นคุณชุมพลจุลไสยนะครับจากเก้าปีก็เป็นหนึ่งเดือนหนึ่งปีแปดเดือนนะครับหรือคุณอิสระสมชัยก็เหลือหนึ่งปีแปดเดือน นะครับก็ก็มากสุดก็หนึ่งปีแปดเดือน มีจำคุกแปดเดือนก็มีพี่สำราญรอบเพชรนะก็เหลือจำคุกแปดเดือน
อ่าคุณทยาทิพย์สุวรรณก็เหลือจำคุกแปดเดือน
นะ ถูกต้องนะครับ
นะฮะ
นี่ ท่านผู้ชมฮะในในจำเลยทั้งหมดนั้นมีสองท่านที่เสียชีวิตไปแล้วจากไปแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็พอศาลนะฮะหลังฟังคำพิพากษาอุทธรณ์แล้วจำเลยนะครับ
ใช่ฮะ
จำเลยทั้งหมดก็ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอปล่อยตัวชั่วคราวชั้นฎีกาจะบอกจำเลยทั้งหมดก็ไม่ได้จำเลยที่ ต้องโทษจำคุกแล้วก็ไม่รอลงอาญาอันเนี้ยก็ต้องอุทธรณ์ก็ต้องขอประกันตัวอย่างเช่นจำเลยที่หนึ่งคุณสุเทพนะจำเลยที่สามถึงห้า
เออ
เจ็ดถึงแปด สิบห้าถึงสิบหกนะยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า สามสิบสาม สามสิบสี่และสามสิบเจ็ดเหล่านี้เนี่ยไม่รอลงอาญา
อืม
ฉะนั้นก็ต้องยื่นคำร้องนะครับขอปล่อยตัวชั่วคราว ในชั้นฎีกาศาลอาญาพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยได้รับอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์อยู่แล้วไม่มีพฤติการหลบหนีจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างฎีกาโดยห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลนะครับโดยให้ยึดหนังสือเดินทางไว้และแจ้งสตมนะครับ ส่วนจำเลยที่สามสิบเจ็ด ศาลอาญาพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยได้รับอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวระหว่างพิจารณาไม่มีพฤติการหลบหนีจึงอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวในระหว่างฎีกาโดยห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลนะให้ยึดหนังสือเดินทางไว้และแจ้งสตมโดยเร็วเช่นเดียวกันนี่ท่านผู้ชมฮะ
อืมอืมนี่ก็โดยรวมแล้วท่านผู้ชมครับสรุปก็คือว่า มีสิบแปดคนที่มีโทษจำคุกแต่ว่าเป็นโทษจำคุกเนี่ยก็ลดลงมาจากเดิม
ใช่
นะในสิบแปดคนนี้มีอยู่สี่คนที่โทษจำคุกให้รอลงอาญาก็มีคุณอัญชลีไพรีลักษณ์นะคุณถนอมอ่อนเกตพลคุณสาธิตเซกัล คุณทยาทีพสุวรรณนะฮะมีสิบเก้าคนที่ยกฟ้อง แล้วก็จำเลยอีกสองคนก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ นี่นะ
ทั้งหมดท่านผู้ชมฮะ วันนี้เดี๋ยวฟังเสียงของอดีตกำนันสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ
ครับ
ที่ ยึดมั่นในระบบกระบวนการยุติธรรม ไม่ว่าผลการ พิจารณาของศาลจะเป็นไงเราก็น้อมรับ ไม่หนีไปไหน นะแล้วก็ คราวที่แล้วเขาก็ไปขังคุกไว้ตั้งสองคืน คราวนี้อย่างมากก็สองคืนเหมือนเดิมก็ทำใจไว้แล้ววันนี้เตรียม กางเกงขาสั้นเสื้อยืดมาแล้วเพราะคราวที่แล้วยุ่งยากมากหาไม่ได้ ไม่ได้เตรียมตัว คราวที่แล้ว เวลามาฟังคำพิพากษายังเป็นท่านรัฐมนตรีอยู่พอตอนเย็นก็เป็นนักโทษไปนอนอยู่ด้วยกันแล้ว ไม่มีอะไรต้องน่ากลัวครับก็ ถือโอกาสกราบขอบคุณพี่น้องนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจพวกผม
อันนี้ก่อนที่ศาลจะตัดสิน
ก่อนศาลตัดสิน
อันนี้ก่อนศาลตัดสินตอนที่ไปไปศาลกันนะฮะพร้อมหน้าพร้อมตานะครับเห็นไหม คุณรังสีมานะครับ
ยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
อยู่ด้านหลังนี่แล้วก็ทนายนะครับ
ใน ระบบ
ก็บอกว่าวันนี้เตรียมตัวมาพร้อมเตรียมกางเกงกางเกงมาเลยนะฮะเพราะคราวศาลชั้นต้นเนี่ยโอ้โห ไม่มีกางเกงนะฮะ
ทิ้งไว้สองวันเนี่ยค่อยได้ประกัน
ใช่ถูกต้อง นี่ท่านผู้ชมฮะ ก็ณรอบนี้นะครับก็ฎีกาต่อไปครับ
อ่า
ก็ขั้นสุดท้ายนะฮะ
ใช่ครับ
ฎีกาต่อไปนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ